ดึงให้หน่อยดิ ดึงขาดไป ดึงหน่อย
ขาดแล้วทำไง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตาแดงลงไปเอาตาแดงไปไหนแล้ววะ
แสดงไปแล้ว
อ้าว หวยแล้ว งานเข้า กูเดินลงไม่ได้เดินลงได้อย่าขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้แค่เดินไปริมตลิ่งแม่งก็ยุบวับ วับเลย ขอไม่มีเกาะเลย สะบัดก็ไม่ออกแม่งแน่นตับเลยเข้าข้อพอดี เข้าข้อติดดินด้วย
ต้องอยู่ฝั่งนู้นดิ
ร้อน ดึงขาดเลย เหนียวจัดขาดขาดตรงกลางนั่น
เฮ้ยเอ็ม
มันไม่ขาดก็จะดี
แม่งพายฮะ
เพื่อนต้องอยู่ตรงนั้นนะ
ลุด ลุด
มันเป็น
ลุด ไผ่พังเลยลุด
ลอง
หนึ่งตัวคลิปไม่ถ่ายบอกก็ไม่รู้
อ่ะถ่ายคลิปไว้เปล่าวะถ่ายถ่าย เรียบร้อยครับ กบยางแก้คันนะครับผม คิดว่าลืมถ่ายคลิปแล้วครับ อุ้ย เบ็ดหัก
คอหัก
อ้าว
เม็ดรุด
เต็มเต็มครับตัวนี้เป็นกบยางแก้คันนะครับผมกับปลาช่อนนะครับเหมาะมากๆก็ตัวนี้ออกแบบให้มีขาออกด้านข้างนะครับเวลาลากเนี่ย น้ำโล่งๆสามารถใช้งานได้แล้วก็เรียกปลาได้ดีมากเลยครับแล้วก็ไหมบัวแบบนี้ครับก็ใช้งานได้นะครับผม อันนี้เป็นต้นแบบนะครับ เอามาลองเทสดูเพื่อปรับปรุงคุณภาพนะครับ สุดยอดมาก
แล้วแล้วเอง
เมื่อกี้
กบยางแก้คัน
ดึงแต่ตรงนั้นแล้ว
มันต้องอยู่ตรงนั้นหนึ่งนะ
จนขึ้นมาบนนี้
อืม